สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ นี่คือชีวิตต่างแดนนะคะ FC ซื้อแตงโมมาก็ไม่แดงแล้วเราจะไปโทษใครเนาะ ก็เราซื้อตามห้างนะ หรือเมืองไทยก็เหมือนกันเนาะ ถ้าซื้อตามห้างนี่ ถ้าไม่แดงเราก็จะไปทวงเอาเงินหรือว่าไปว่าเขาก็ไม่ได้นะ มันก็ไม่เหมือนที่เราซื้อตามแม่ค้าเนาะทุกคน ถ้าเราซื้อตามแม่ค้าแผงลอยเราก็จะได้เอาแตงโมไปให้เขาดูได้เนาะว่าแตงโมมันไม่แดงดูค่ะ แต่ก็จำเป็นที่เราต้องกิน แล้วกินก็ไม่หวานอะไรเลยเนาะ ไม่หวานก็มีแต่ทิ้งนะคะ นะ แล้วมาถึงเมืองนอกนี่ก็ไม่ใช่ราคาลูกละ 20 บาทเหมือนบ้านเราเด้ทุกคน ลูกหนึ่งก็ประมาณ 200 กว่ามั้งนี่ 200 กว่าบาทเลยนะ และดูค่ะ เปลือกก็หนา เปลือกไม่หนาหรอก เพราะมันไม่แดงอะเนาะ มันก็เลยไม่รู้จะกินตรงไหนนะคะ และพอกินแล้วก็นึกว่ามันจะหวานเนาะ แต่ว่าบ้านเราบางทีมันก็มีพันธุ์ที่ว่าไม่ค่อยแดงก็หวานเนาะ แตงโมบ้านเรานะ เพราะมันได้แดดเนาะ แต่ที่นี่มันเอามามันก็ไม่มีแดดอะไรนะทุกคนนี่ ก็เลยจะเอาแกงดีไหม เราก็ไม่ชอบกินแกงไอ้แตงโมเนาะ พี่ก็แกงไม่เป็นแล้ว แกงส้มเหรอ แกงส้มเหรอ เนาะ พี่ก็ไม่เคย พี่ก็ไม่ชอบกินแกงส้มนะทุกคน ถ้าแกงส้มพี่ก็แกงต้มปลาต้มอะไรเหมือนบ้านเรานะ พี่ก็ชอบกินนะ แต่ถ้าจะมาทำเป็นแกงส้มเหมือนไอ้เขตใครที่ว่าชอบกินแกงส้มหรือแกงเทโพอะไรงี้ พี่ไม่ค่อยกินนะ ถ้าแกงแบบนี้พี่ไม่ค่อยกินเนาะ เพราะพี่เป็นคนอีสานเนาะ พี่กินแกงไทยๆ แบบนี้ไม่เป็นนะคะทุกคน ก็มีแต่เอาไปให้นกกินนะคะ นะ ก็คอยดูก่อนว่าจะโทรถามเพื่อนว่าเขาจะเอาไหม จะเอาไปแกงส้มไหม ถ้าเขาแกงส้มก็จะเอาไปให้เขาค่ะ นี่พอผ่าแล้ว ผ่าแล้วไม่ถึงครึ่งนะคะ นี่ นี่ค่ะ ยังไม่ถึงครึ่งนะคะ ก็มันก็เลยพอกินไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันไม่หวานอะไรเลย นี่ขนาดนี่ว่าแดงๆ ขนาดนี้นะ ว่าแดงหน่อยนะ มันว่ามันหวานมันก็ไม่หวานให้เลยค่ะ พอกินไอ้ขาวๆ อย่างนี้นะทุกคน ยิ่งจืดชืดเลยค่ะ จืดชืดเลยเนาะ จะเอาไปทำอะไรกินดี มีแต่ให้นกแหละพี่ เดี๋ยวจะรอดู โทรถามเพื่อนก่อนค่ะว่าเขาจะเอาไปแกงส้มไหม ถ้าเขาเอาแกงส้มพี่ก็จะขนไปให้เขาค่ะนะทุกคน นี่คือชีวิตต่างแดนนะคะ จะกินอะไรก็โอ้โห ซื้อมาแล้วก็ต้องกินเนาะ ถ้าไม่กินก็ดูค่ะ เราก็เลือกไม่เป็นเนาะ แตงโมอ่ะ ก็เลือกไม่เป็นว่ามันแดงไม่แดงเนาะ ก็เคาะไม่เป็นเนาะ ก็เลยได้แตงโมจืดๆ ชืดๆ อย่างนี้ค่ะ เอามาก็นึกว่ามันจะหวานหน่อยนึง ถึงแม้ว่าไม่แดงก็นึกว่าจะหวาน แต่มันดันไม่หวานอะไรเลยค่ะ นะ ก็อยากร้อนๆ ก็อยากจะกินอะไรฉ่ำๆ มันก็ไม่ได้ฉ่ำอย่างที่คิดเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ และก็ขอบคุณทั้ง FC เก่าและก็ FC ใหม่เนาะ ที่เข้ามาดูคลิปให้พี่นะคะ และก็ช่วยดูคลิปย้อนหลังให้พี่ด้วยนะคะ ถ้าพี่ไม่มีคลิปลงนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย